ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านผมให้ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานั่นคือเหรียญหมุนเวียนนะครับ2สี10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับดู ลักษณะของพระบรมรูปจะยกตัวสูงจากขอบด้านในนะครับผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะเลือกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9เหรียญนี้นะครับสระอูเหลือนิดเดียวเหมือนกันนะครับกับเหรียญประมาณปีพ.ศ. 32 ก็จะคล้ายๆกัน นะครับพลิกไปตรงขอบมีฟันเฟืองทีสลับเรียบนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและมีท้องฟ้าก้อนเมฆอยู่ด้านบนนะครับ ยอดพระปรางนะครับจะเรียกข้อความประเทศไทยพ.ศ. 2547 10 บาทและมีจุดอยู่ 4 จุดเป็นสัญลักษณ์เพื่อเพิ่มให้กับผู้พิการนะครับทางสายตานะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและได้รับความนิยมมากๆนะครับนั่นคือเหรียญ10 บาท2สีปี 47 ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ